หัวหน้าหมอลำเสียงวิหคเคลื่อนไหวหลังรถขนเวทีคณะหมอลำวัจนศิลป์พลิกคว่ำก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อคณะหมอลำเสียงวิหคนั้นได้ประกาศแจ้งข่าวเศร้า อิงดาว ดุจดาริกา นางเอกหมอลำคณะเสียงวิหคเสียชีวิตจากการจมน้ำในงานปาร์ตี้ ต้องบอกว่าล่าสุดวงการหมอลำก็ต้องเศร้าอีก เมื่อรถขนเวทีคณะหมอลำวัจนศิลป์ขับขึ้นเนินแต่แรงไม่พอ ไหลพลิกคว่ำสมาชิกบาดเจ็บ7รายเสียชีวิต1ราย โดยข้างทางด้านหน้ารถและประตูรถฝั่งซ้ายได้รับความเสียหาย เหล็กประกอบเวทีสิ่งของเครื่องใช้กระจัดกระจายอยู่เต็มถนน และล่าสุดหัวหน้าคณะหมอลำเสียงวิหคนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังรถขนเวทีคณะหมอลำวัจนศิลป์ พลิกคว่ำ โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าหมอลำเสียงวิหคขอแสดงความเสียใจกับคณะหมอลำวัจนศิลป์ ต่ออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตและขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ได้รับความเสียหายทุกคนด้วยครับ